สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า สาวผู้ไทยก็กลับมาฮอดบ้าน เอ่อได้เอ่อ ห้ามื้อแล้วจ้าพี่น้องห้าหกมื้อแล้วล่ะเนาะ กลับมาฮอดสวีเดนก็แต่วันพฤหัสที่อาทิตย์ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ อ่าก็เริ่มเฮ็ดงานก็แต่วันจันทร์จนฮอดมื้อนี้วันศุกร์เนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ไอ้สิให้เบิ่งพี่น้อง อันของที่เห็นอยู่นี่นะจ้า ของลูกชายลาอันซื้อให้เพิ่น เพิ่นอ่าได้งานเฮ็ดอยู่สนามบินอันอยู่สต็อกโฮล์มเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิย้ายไปอยู่ใกล้ที่ทำงานเพิ่นจ้าพี่น้อง อ่ามื้ออื่นวันเสาร์เนาะอันพ่อเพิ่นก็สิลงไปส่ง จ้าพี่น้องแต่ว่าสาวผู้ไทยบ่ได้ลงไปนำดอกจ้าเพราะว่าเพิ่นสินอนค้างคืน อ่านำลูกชายเนาะจ้าเนาะประกอบเตียงประกอบหยังซอยลูกชายนะจ้าพี่น้อง นี่แหละของทุกอย่างที่ สาวผู้ไทยซื้อให้เพิ่นเนาะแล้วก็เหลือพวกเตียงพวกโต๊ะกินข้าวพวกโซฟาเนาะเพิ่นก็สิไปซื้ออยู่อันอีเคียยาอยู่ใกล้ อ่า ที่ทำงานเพิ่นน่ะนะจ้ะมันมีห้างอีเคียยาอยู่นะ นี่แหละจ้าพี่น้อง เอ่อลูกชายลาได้เฮ็ดงานอยู่สนามบิน อยู่สต็อกโฮล์มจ้าพี่น้อง เพิ่นก็จะย้ายเนาะย้ายออกไปอยู่ ใกล้ที่ทำงานเพิ่นจ้าเพราะว่าได้บ้านพักแล้วเช่าบ้าน อ่าอยู่จ้าพี่น้องบ้านก็บ่บ่แม่นหลังใหญ่ดอกจ้า อันลูกชายใหญ่ก็ ไปเรียนอยู่สต็อกโฮล์มเนาะจ้าเนาะบ้านนี้ก็สิเหลืออยู่สองตายาย สองเฒ่าละจ้าอยู่บ้านบัดนี้ ละจ้า ก็กลับมาฮอดสวีเดน แล้วเด้อพี่น้องอ่าบ่ได้ ลงคลิปหลายมื้อจ้าพี่น้อง ก็ กลับมาฮอดก็แต่วันพฤหัสที่แล้วแล้วจ้าก็พักผ่อนเนาะ พักผ่อนอ่า สี่มื้อแล้วก็มื้อวันจันทร์ก็เริ่มเฮ็ดงานจ้าพี่น้องเท่ามื้อนี้วันศุกร์เนาะจ้าเนาะ พี่น้อง เอาของใส่รถไว้แล้วจ้า เต็มรถเลยเตรียมที่จะ เอาลงไปส่งลูกชายมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะลูกชายลา นี่ ทางสวีเดนเขาก็สิมีอ่า ว่างเด้อพี่น้อง นี่โผงใส่ โผงใส่กับท้ายรถจ้า เฮาก็ขนอันเอาของเอาหยังใส่ ข้างในนี่นะจ้าพี่น้อง <coughs> เพื่อเอาจักรยาน ลงไปให้ลูกชายพร้อม ให้เพิ่นขี่ไปอันเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ มันก็สิมีตัวตัวต่อแนวนี้จ้านะพี่น้อง แล้วก็เป็นว่างเนาะ เขาเอิ้นทางทางสวีเดนเขาเอิ้น släpvagn เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ใส่ของเวลาเราไปซื้อพวกตู้พวกเตียงพวกหยังซี้นะ เราก็ใส่มาลากมานะจ้ะพี่น้อง ใส่ของเต็ม เต็มท้ายรถเลยจ้ะพี่น้อง เต็มเอียดในรถเลย ปีนี้อันหน้าโว้เร็วพี่น้อง หิมะละลายไว เดือนเมมีนาหิมะละลายเหรอ ปกติอ่า ปลายเดือนเมษาหิมะละลายเนาะ ปีนี้รู้สึกว่าเร็วคักพี่น้อง ต้นเดือนต้นเดือนมีนาเนาะ ปลายเดือนกุมภาไปหาต้นเดือนมีนา หิมะละลายแล้วจ้ะพี่น้อง แปลงแปลงผักเราก็เนาะ ต้นหอมก็เกิดเองจ้ะ ต้นหอมเริ่มเริ่มเกิดแล้วพี่น้อง หอมอันต้นหอมใหญ่ต้นหอมญี่ปุ่นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแดดจ้าลมนิดๆเนาะ อากาศกำลังดีจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ อันนี้ก็ต้นอ่าสตรอเบอรี่ของเราเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิเกิดเองมันจ้ะพี่น้อง โซงโว้เพิ่นก็สิเริ่ม ป่ง ใบป่งหยังเนาะจ้ะเนาะ โอ้ ปีนี้เร็วคักพี่น้อง ถ้าเบิ่งหน้าร้อนมันสิร้อนแรงบ่ปีนี้ เพราะว่ามันเร็ว หิมะละลายเร็วแล้วก็ปีนี้หิมะบ่หลายปานใดทางสวีเดนนะจ้ะ มันก็เลยแบบละลายไว ฝูงนก งาม บริเวณรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะ ละใกล้สิ เข้าหน้าร้อนหน้าหยังก็สิทำความสะอาดไอ้ ทางนอกเนาะจ้ะเนาะ สะอาดทางนอก บ้าน ต้นสตรอเบอรี่จ้ะ กำลังขึ้นมา นี่ บ้านของเฮา ลมเย็น อากาศกำลังดีจ้าพี่น้อง นี่มันกำลังอันต้นไอ้ เซิร์ชแบร์เนาะจ้ะเนาะ กำลัง กำลังป่ง ป่งอันสิป่งใบนะจ้าพี่น้อง กำลังแตะ สิป่งใบป่งหยังอ้อนะ ปีนี้สิเป็น เป็นหมากดกให้บ่นะ มันสิหน่วยใหญ่จ้าพี่น้อง แล้วก็หวาน อากาศ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าไปห้องใต้ดินจ้าพี่น้อง ทางเข้าไปห้องใต้ดินเนาะ พ่อใหญ่เก็บบ้านนกไว้ นี่ก็เก็บไม้ไว้จ้าพี่น้อง หม้องปลูกไอ้มะเขือเทศเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ ต้นไม้ อันนี้ก็ต้นไม้ เพิ่นก็สิ เอ่อ เกิดเองทุกปีจ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิออกใบเนาะ ออกใบ ป่งใบนะจ้าพี่น้อง ดอกไม้อันนี้ก็งาม สีม่วงจ้ะ หญ้าก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง นี่เริ่มเขียวเริ่มป่งออกมาแล้วจ้ะ นี่ นี่เป็นรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะ แดด ของ อันนี้ก็เป็นบ้านเก็บของจ้าพี่น้อง เก็บอุปกรณ์การเกษตรนะจ้ะ ทางในนี่ก็ นี่อีกต้นหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่ก็กำลังปลงใบเนาะ Körsbär ถ้าเป็นบ้านเฮาก็มะเชอรี่นะจ้าพี่น้อง มะเชอรี่ เชอรี่อ่าชนิดหน่วยใหญ่หวานจ้ะ อันนี้จ้ะตัวส้มเนาะ อันที่เฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นบ้านนกเด้อจ้าเฮ็ดให้นกอยู่ ฝีมืออ่าพ่อใหญ่เนาะ เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไว้ให้นกอยู่นะให้นกเข้ามานอนมาอั่น เข้ามานอนนะจ้าพี่น้อง เลามักเฮ็ดอั่นบ้านให้นกอยู่จ้ะ เออ บ้านนก <chuckles> อืม อากาศลม ช่วงนี้อะต้นไม้ก็สิบ่มีใบเด้อจ้าต้นไม้ก็สิเป็นต้นไม้ ร่อนเนาะ จักหน่อยก็ อ่าก็สิออกใบไอ้ ช่วงนี้ก็เฮาฤดูไอ้ใบไม้ผลิจ้าพี่น้อง ใบไม้ป่งเนาะจักหน่อยเพิ่น บางต้นก็เริ่มป่งป่งออกมา อ่าหน่อยหนึ่งแล้วจ้า อันเตรียมที่จะป่งใบป่งหยังออกมาเนาะ เพราะว่า มี มีนาเมษา พฤษภานี่สิเป็น อ่าฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะเนาะอ่าฤดูโว่หน้าโว่จั่งซี้นะจ้ะ บัดนี้ก็ อ่า มิถุนากรกฎาสิงหาก็สิเป็นช่วงหน้าร้อนเนาะ หน้าร้อนทางอั่นทางสวีเดนนะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากกดคัส ฝากฝากกด subscribe ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำแหน่เด้อจ้าพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า